สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊อแอลกินเล่น วันนี้เอาพามาที่ไหนมาดูนะคะ บรรยากาศที่เห็นอยู่ที่นี่คือ อ่า ตรงที่ออยืนอยู่เนี่ย มันเป็นดอยนะคะ มันเป็นดอย แล้วฝั่งโน้นก็เป็นดอย เนี่ย อำเภอเชียงกลางเนี่ยที่ที่ที่พูดให้ฟังอะค่ะ ที่เคยพูดให้ฟังว่าอำเภอเชียงกลางเป็นอำเภอที่ อ่า อยู่แองกระทะว่าอันเตออีเนาะ ว่าอยู่แองกระทะ บ้านเฮาเนี่ย น้ำจะท่วมบ่ถึงเนาะ น้ำจะท่วมบ่ถึงตีหันอยู่เนี่ย ตีหันอยู่นี่จะขยายพอเนาะ เนี่ย ตีหันเป็นหมู่บ้านที่อยู่นี่นะ ตัดนี่นะเออหมู่บ้านที่อยู่ตัดเนี่ย ก็คือเป็นถนนใหญ่แล้ว เป็นถนนใหญ่ อ่า ช่วงนี้เป็นฤดูการทำนาเนาะกำลังจะเยะนากัน บรรยากาศหน้าหน้าฝนเป็นจะอีเนาะตีหันอยู่อ่าเทือกเขาตีอยู่ฝั่งพุ่นอะเป็นดอยภูค้าเนาะ เป็นดอยภูค้าทั้งหมดเดี๋ยวจะเอาจะยิงเนี่ยมึงพอ ฝั่งนี้ เป็นดอยภูคาอำเภอภูบ่อเกลืออีนะอำเภอบ่อเกลือ ดอยภูคา หันก็หันบรรยากาศก็จะ นี่บรรยากาศที่เห็น เขาถ่ายหูไปตัวเนาะ ก็คือณตอนนี้เขาอยู่ม่อนขวางเนาะม่อนขวาง พามาพอบรรยากาศเฉยๆว่าเออบรรยากาศบ้านเฮาเป็นจะได้เวลา เวลาหน้าฝนหน้าแล้งเนาะตีหันอยู่นี่คือสระนะ สระน้ำ สระน้ำ เอาขับรถขึ้นมาเนี่ย รถเอาจอดอยู่นี่ จอดอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมเห็นรถจอดไหม เห็นรถจอดอยู่ตรงนี้นะ เพื่อนมองดูเลยนะเห็นไหมคะ รถจอดอยู่ตรงนี้ โอเคค่ะ หน้าหน้าฝน รถเขี่ยงจอดอยู่ลมนี่ มาหาเห็ดแต่ไม่เจอเห็ด ไม่เป็นไรมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูก็ได้ ปีนี้มันแห้งแล้งเหลือเกินมันก็เลยไม่ค่อยได้มีเห็นเห็ดเนาะ ฝนไม่ตกเลยอากาศร้อนมากช่วงนี้ ไปแล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ อืมเนี่ย พามาดูบรรยากาศ ตอนนี้เราอยู่บนดอยนะคะ จะพามาหาเห็ด แต่ว่าช่วงนี้มันไม่มีเห็ดอะ <laughs> เป็นอะไรที่แบบไม่เหมือนคนปกติเขานะ <laughs> ปกติเขาก็หาเห็ดกันได้เนาะ แต่ทำไมออหาไม่ได้ ก็ไม่รู้ <laughs> ตลกมาก คนอื่นเขาหาเห็ดได้ ออหาเห็ดถอบก็ได้แค่ไม่กี่ <laughs> ไม่กี่ลูก เออ เอางี้ดีกว่า <laughs> โอ้ย เอามาขำๆแล้วกัน มาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ